มาครับผม <coughs> นี่ครับอัดแทร็กเสร็จไปแล้วครับผม กรอบพระ ใบมะขามเลยครับผมเป็นงานชุดนะทองคำเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็จะมาแกะลายต่อไปครับ นี่ก็อัดแทร็กเสร็จไปแล้วครับ เราแกะลายต่อไปครับผม นี่คือกรอบพระใบมะขามเลยครับทองคำเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมเป็นงานชุดนะ นี่ ใส่ลายปาดยาวหัวกลมกระหนกครับผม นี่ครับกรอบเล็กครับผมเป็นงานชุดละ กรอบพระใบมะขามนะครับผมเนี่ยทองคำเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แกะข้างนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็มาแกะฝั่งนี้ครับผม ขันแน่นๆครับกันหลุดครับผม นี่ครับยับไส้ขอบก่อนนะครับ นี่ครับผม ยับใส่ขอบนะ แล้วก็ตัดเป็นสามเหลี่ยมครับผม ตัดสามเหลี่ยม เดี๋ยวก็เดินเส้นครับเดินเส้นแล้ว แบ่งช่องเป็น ให้แกะลายตรงกลางอะ ขอโต๊ะนิดหน่อยครับผม นี่นะครับ นี่ครับใส่ลายปาดครับผม นี่ครับ นี่นะครับใส่ในป่าครับผม ขอบ พระใบมะขามเล็ก นี่ครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับผม